แทนท่านเลยอย่าอย่าทำฉันเ <an> ้องไปจอนเลยลูกชายตายทีนี้เราเปิดพวกพวกปืนดีมาเลยโดนพ่นตาย

Heavy, south, 50 meters. Sending in an eagle! Get some! Get some! Oh, we're trying to keep it from Peter. He's a little more than that, Requesting me. advanced weaponry. Heavy, southeast, close. Requesting air support! Delivering payload. Requesting air support. เออ่มันที่สิบสิบเล้นะจะทิ้งขา

เฮ้ยเราออกกันมาหมดแล้วผมไม่ได้อยู่ในนั้นผมอยู่เควสพี่อ๋อมีคนอยู่เควสอยู่เป็นไปให้เขาทำเควส์หนึ่งเลยเกมผมหมดแล้วอ่ะมาอยู่กับพี่ไม่ะด้ับเร็วเหผม

Mission progress Rare sample collected! Got a sample! Heavy! Northeast, 50 meters. Oh, no, never. Thank you. Supplies, south. Oh, Enemy elite, south, 50 meters. แค่นีม้มเอาห้าร้อยเหรยไม่ไดแ้แม่เป็นว่าเขาเขาลงของ,ของดีผมเล่นอยู่ได้แนละ้แต่ตอนนี้ที่ลำบากละเพื่อนไหนไปหาเพื่อนก่อนครับปลอดภัยแน่นอนมปลกกอดปลอดสามตัวลง500ห้าร้อยเฮ้ย <laughs> พี่นี่ยอดแล้วนี่ดูทักบอกวันมาให้ด้วยอ้าวไม่ตามมา มองเถอะมองไม่เห pues ็น

ีตั้งเยอะม่ะตั้งข้างหน้าว่าป๊อบอ่ะ <c oughs> <c oughs> เฮ้ยเฮ้ยมันยิงขู่ด้วยวะเฮ้ย <c> ด <oughs> ีข้างหลังด้วยแบบพี่เยอะแยะข้ามบเนี่ยมันเป็นหน้าขู่ด้วย Peace. โนก็ันฝัหนึ่งอไลยาดดดัส่งเซ็น้าบายมาให้ีหลังทำาไมให้หลังเยได อเออปักการกำบานไปดิไม่ตายน่นอน <laughs> ไย<ป>ก็ไ่ตาย <laughs> ตายสองตายสองมั <laughs> นเดิ <laughs> นม <laughs> าด้วยกัน หลอกคนเนี่ยรีนี่นี่บอลตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ของยี่เลย

เฮ้ยใครลากอะไรปะไม่มีพี่ไม่มีก็แย่นะไม่รักเลยปะแม่ไม่มีที่แม่ผมฝังดิ้ก็รอ,อสีเหลืองเนี่ยเตยสิงหยั่องงี้ผู้ปกมาแล้วใครลากมันมาอะเพื่อนที่อยู่ด้วยกันนี่ สองนัดแล้วไอ้นีไม่ลบเลยเนี่ยสามนัดแล้วพี่ไม่ลบสที่วิ่งแล้วที่หนีไปไกลมากเลยตอนที่บอยเนไม่ร้องนี่ตาไปได้สายที่ด้วย ท f r หลังลต้องแต่ทำลายลังมาแต่ไม่เจอหลังไ,ได้แค่หลังเมกาแค่ังเดียวสุดที่ได้ทำลายจริงจังก็ 영상도 <목소리도> ด่ดทึ่หมอกมันลงจัดเลยโมงก้าไกลๆไม่เห็นเลย <minutes> ข้างหน้ามีพ่อเดินมาให้เรียกสบินเลยป่ะไม่เ,เรียกเลยลเดี๋ยวเพื่อนมันก็มาอยู่ตั้งสามนาทีไม่ใช่หรอทำอะไรดีเยอะแยะใจพี่เลยหาที่นอนเสียงใครเดินมาวะ

น่าจะไม่ใช่เพราะว่าถ้าใช่มันต้องมีควัน,ม,วน,วนมันหมอกมันอมหนาจริงาการ์ดมองไกลๆไม่เห็นเลย<อ>จะเอาเหรอเอาไม่เอานี่ก็มาเอาไม่เอานี่ก็มา <laughs> <ๆ>อีกแล้ว T-minus 20 seconds. Damning you! ETA, T-minus 10 seconds. Requesting air support. Eight, 50 meters. Calling in reinforcements. <laughs>

บอกเยอะจริงเยอะแบบเจอเยอะเวอร์อะแม่แบบเอาสายทำลายหลักบานไม่หาไม่เจอเลยแล้วธนูมันพี่เพิ่งรู้ว่าธนูมันยิงสปอร์ไม่เข้าแล้วสปอร์มันยิงเข้านี่ใช่ไหมสนามระเบิดเข้าอยู่ไหมก็จะเข้าดิไม่ได้เล่นเลยเพื่อนไปเก็บไอนี่มาอยู่แล้วเนี่ยที่เบอร์สับเปิลบ่วงเนี่ยพี่มีคนเก็บไงอ๋อ เซเปิลชัน,เ,นเอาจริงอะเซนเปิลมันมีในระดับเจ็ดแค่ระดับเข,ข,ขึ้นไปเนาะใช่ไหมมันไม่ได้ <6 S 1> หายะ <8 S 1> ใช่ไหมหกก็เจอเหรอมมีสองมีสองก็สามอะไรอางเงี้ยอ๋อ